สติ มีความ ไม่พอใจ และไม่พอใจคือไม่ยินดี ไม่ยินร้าย ในสิ่งที่ ปรากฏ การสร้างความเป็นกลาง รู้อย่างกลาง เป็นส่วนสำคัญของการ ฝึกสติ และการภาวนา ในเบื้องต้นของการ นั่งสมาธิ เราใช้วิธีสแกนความรู้สึกในกาย ตั้งแต่ศีรษะ ลงไปถึงเท้า ว่าเป็นการ ฝึกสติ แบบรู้อย่างไม่พอใจ และไม่พอใจ ไม่ยินดีไม่ยินร้าย สักแต่ว่ารับรู้รับทราบสิ่งที่ปรากฏ ด้วยใจเป็นกลาง เป็นการบริหาร ตัวสติในเบื้องต้น ก่อนที่จะ น้อมไปสู่ ลมหายใจ การสแกนเราก็ทำ พร้อมกับ ลมหายใจ ได้เหมือนกัน หมายความว่าเรา รับรู้รับทราบต่อความรู้สึก ในกาย ตลอดลมหายใจเข้า ตลอดลมหายใจออก วิธี สแกน ร่างกายและสังขาร <coughs> ร่างกายที่ จะขอแนะนำวันนี้คือแบ่งกายออกเป็น 4 ส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือศีรษะ ใบหน้าคอ ส่วนที่สองคือ ไหล่ แขนมือ นิ้วมือ ส่วนที่สามลำตัว ส่วนที่สี่ ร่างกายเชิงล่างตั้งแต่ตะโพก ลงไปถึงปลายเท้า งั้นหายใจเข้า ให้รับรู้รับทราบอย่างเป็นกลาง ต่อความรู้สึกในกายส่วนที่หนึ่ง ซึ่งเราจะแบ่งซอยออกไปเป็น ศีรษะข้างบนข้างซ้ายข้างขวาข้างหลัง หรือ ใบหน้าแบ่งออกเป็นหน้าผากเป็น ตาจมูก ริมฝีปากฟัน ลิ้นเป็นต้น แล้วแต่เราถนัด แล้วแต่เราชอบ ได้รับรู้รับทราบต่อความรู้สึก ในกายส่วนที่หนึ่งคือศีรษะ ใบหน้ากับคออย่าง ไม่ยินดี ไม่ยินร้ายแต่รู้ สนใจรู้ มีฉันทะ ในการ รู้เห็น สิ่งที่ปรากฏ อย่าง ไม่ยินดีไม่ยินร้าย คือเรากำลังบริหารตัวรู้ ฝึกให้ตัวรู้ รู้อย่างเป็นกลาง รู้อย่างละเอียด รู้อย่างต่อเนื่อง มาสัก5ลมหายใจเข้า5ลมหายใจออก แล้วกายส่วนที่หนึ่งที่สอง ในความรู้สึกใน ไหล่ทั้งสองข้าง แขน ข้อมือมือนิ้วมือ ความรับรู้รับทราบอย่างเป็นกลางไม่ยินดีไม่ยินร้าย แต่มีความคมชัดมีความสนใจมีความใส่ใจ ตลอดลมหายใจเข้า ตลอดลมหายใจออก กายส่วนที่สามลำตัว หน้าอกท้อง หลังตั้งแต่ต้นคอตลอดถึง กระดูกก้นกบ กระดูกสันหลัง สังเกตเฝ้าสังเกตรับรู้รับทราบ รู้แต่ไม่ยินดี รู้แต่ไม่ยินร้าย สักแต่ว่ารู้อาการของมัน ไม่ต้องนึกภาพ ไม่ต้องจินตนาการ เอาแต่ความรู้สึกที่เป็นประสบการณ์ตรง ในปัจจุบัน นี่เรากำลังฝึกตัวรู้ ฝึกให้คุ้นเคยกับ ปัจจุบันขณะ ในการ ใช้อาการ ของกาย เช่นการ พองการยุบ ของหน้าอก พร้อมกับลมหายใจ รับรู้รับทราบ เรากำลัง ภาวนาเพื่อฝึกตัวรู้ เรื่องสมถะเรื่องวิปัสสนานี่ไม่ต้องกล่าวถึง เอาแต่ตัวรู้ เป็นหลัก รู้อย่างต่อเนื่อง รู้อยู่ในปัจจุบัน กายส่วนที่สี่ คือกายเชิงล่าง และสังเกตรับรู้รับทราบ ในความรู้สึกใน กายส่วนที่สัมผัสกับพื้นสัมผัสกับเก้าอี้ความ อุ่น ความ รู้สึกใน ขาในหัวเข่า น่องข้อเท้าเท้านิ้วเท้า นี่ร่างกายให้ข้อมูลเราอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่ค่อยได้สนใจ ไม่ค่อยได้ หยุดดูหยุดรู้ แต่อาการ <coughs> ของกาย ความรู้สึกต่างๆในกาย เราสามารถเอามาใช้เป็นเครื่องมือ ในการฝึกเป็นตัวรู้ ตลอดลมหายใจเข้า ตลอดลมหายใจออก นี่เราฝึกให้สติคล่องแคล่ว ฝึกให้สติว่องไว ฝึกให้สติ อยู่ใน อำนาจ มีสติมีวินัย เราสั่งสติให้รู้ตรงไหน มันก็รู้ตรงนั้น แล้วสุดท้ายให้ รับรู้รับทราบต่อความรู้สึกในกาย ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้าทั้งสี่ส่วนพร้อมกันเลย ไม่เลือกว่าจะมีความรู้สึกตรงไหน รับรู้รับทราบ ไม่ยินดี ไอ้คำว่าไม่ยินดีเป็นอย่างไร ให้เราสัมผัสอาการที่เรียกว่าไม่ยินดี ให้เราสัมผัสอาการที่เรียกว่าไม่ยินร้าย รู้อย่างไม่ยินดีไม่ยินร้ายเป็นอย่างไร ไม่ใช่อาการของโมหะมันตรงกันข้ามกับโมหะ เป็นอาการของการรู้ เป็นอาการ ที่เป็นเอกลักษณ์ของสติ นั้นการ ดูกายดูความรู้สึกในกายความรู้สึกที่ปรากฏเองตามธรรมชาติอยู่ในปัจจุบัน คือเบื้องต้นของการบริหารสติ การฝึกสติ ให้มีวินัย ฝึกสติ ให้สมบูรณ์คือไม่ยินดีไม่ยินร้ายแต่รู้ และเป็นการ รับรู้รับทราบต่อไตรลักษณ์ในเบื้องต้น โดยเฉพาะความไม่เที่ยง เรียกว่าเป็นการปลูกฝังอนิจจสัญญา เห็นว่ากายนี้ถ้าดูจริงๆแล้ว เป็นกระบวนการ ไม่มีอะไรนิ่งสักอย่าง มองตรงไหนรับรู้ตรงไหน มีแต่การเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา นี่คือกายของเรา นักภาวนาแล้วเป็นนักศึกษา กำลังศึกษา ในชีวิตตัวชีวิตของเรามันคืออะไร มันเป็นอย่างไร ไม่เอาคำอธิบายในคัมภีร์ใน ทฤษฎีในปรัชญา แต่รู้ด้วยสติ รู้อยู่ในปัจจุบัน สนใจศึกษา มีฉันทะ ในการสร้างปัญญา รู้เห็นสิ่งทั้งหลาย ตามความเป็นจริง ในการ กำหนด รู้ความรู้สึกต่างๆในกาย ตามที่ได้ อธิบายแล้วคือ เอาลมหายใจเป็นเหมือนกับเป็นกรอบ จะดูความรู้สึกในกายส่วนที่หนึ่ง คือ ศีรษะใบหน้าขอสักหาลมหายใจเข้าหาลมหายใจออก และความรู้สึกในส่วนที่สอง ไหล่แขน มือนิ้วมือสักหาลมหายใจเข้าหาลมหายใจออก และความรู้สึกในกายส่วนที่สาม คือลำตัว หาลมหายใจเข้าหาลมหายใจออกและส่วนที่สี่ คือกายเชิงล่างตั้งแต่ตะโพกลงไปถึงปลายเท้า หาลมหายใจเข้าหาลมหายใจออก แล้วกายทั้งกายหาลมหายใจเข้าหาลมหายใจออก ก็เป็น25ลมหายใจ ที่เรารู้สึก ว่าดีอยากทำต่อก็ทำอีกรอบหนึ่งก็ได้ แต่พอรู้สึกพอสมควรแล้วตั้งสติ ได้ดีแล้ว จึงน้อมไปสู่ ลมหายใจ การสัมผัสของลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่งในกาย เช่นที่ปลายจมูก หรือที่หน้าอกหรือที่ท้อง เลือกจุดใดจุดหนึ่งให้รับรู้ต่อลมหายใจอย่างเป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้อย่างสนใจรู้ สนใจศึกษาเรียกว่าสำเนียกศึกษา อย่าให้ฉันทะความพอใจความกระตือรือร้นหายไป อย่าเพลินอยู่กับอาการใดอาการหนึ่ง โดยเฉพาะความรู้สึกผ่อนคลาย เพลินตรงนี้จะง่วงทันที ที่เราอยู่กับลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่ง ไม่ได้แล้วชักจะ ง่วงและสติ ขาดไปรู้สึกอึดอัด ก็กลับไปดู ความรู้สึกในกายรอบหนึ่ง เหมือนกับซูมเข้าซูมออกอย่างนั้น